ก็สวัสดีให้อยู่ผม joker515 นะครับ อยู่กับเกม HoN เนี่ยผมกับฮีโร่ Monkey King นะฮะหรือว่าลิงนั่นเองนะครับ หลายคนเรียกร้องว่าอยากดูลิงนะครับ ช่วงนี้ไม่ได้ดูนานแล้ว patch ล่าสุดเนี่ยก็ไม่ได้โดนปรับอะไรนะ ไม่ได้โดน buff หรือไม่ได้โดน nerf นะฮะ มาดูว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับผมก็ลิงเนี่ยระดับความยากในการเล่นเนี่ยนะครับอยู่ที่ 5 กะโหลกเลยนะฮะเดี๋ยวผมอนุญาตขอ stop ก่อนนะครับปุ๊บ ก็คือลิงเนี่ย ถึงมันจะไม่ได้อัปเดตอะไรมาไม่ได้ buff และไม่ได้ nerf นะครับ แต่ว่ามันเป็นฮีโร่ที่คนนิยมเล่นเนี่ยอันดับที่ 5 ของเซิร์ฟ อันดับที่ 1 แน่นอนครับคือฟินนะครับในช่วงเวลา 7 วัน ฟินคนเล่นไปประมาณ 20,000 ซึ่งทิ้งห่างอันดับที่ 2 อย่างเดโวไปประมาณเกือบเท่าตัวนะครับ ลิงคนเล่นประมาณ 10,000 นะครับ ก็อันดับ 5 ในฮีโร่100กว่าตัวนะครับ ก็เป็นฮีโร่ที่ความยากระดับ 5 กะโหลก ก็นี่ครับ5กะโหลกนะครับฮีโร่ที่ความยากระดับ5กะโหลกเนี่ยมีไม่กี่ตัว อาจจะมีแค่ 2 ตัวก็ได้ที่ผมนึกออกเนี่ยก็คือลิงนะครับกับโอฟิเลีย 5 กะโหลก อย่างนินจาก็ไม่ถึงนะครับ4กะโหลกครึ่งนะครับผม อะไรอะ ด็อกเตอร์3กะโหลกครึ่งนะฮะพาราแลก4กะโหลกนะครับผม ก็อาจจะมีแค่ลิงกับโอฟิเลียนะครับ เท่าที่ในหัวคิด ที่ความยากระดับ5กะโหลกก็จะมีแค่2ตัวนี้นะ แน่นอนว่าผมก็ได้ไม่เป็น <laughs> เพราะว่า skill มันสามารถที่จะ combo ได้หลากหลายนะครับ จะ 1 2 3 3 2 1 2 3 1 1 อะไรก็ว่าไป นะครับ ได้หมดเลยมันแล้วแต่ เคยเห็นมีคนทำคลิปสอนนะ มันเลือก combo ได้นะครับว่าจะ combo สลับตำแหน่งกับตัวที่เราต้องการนะครับ หรือว่า combo ให้ ตำแหน่งเป้าหมายของเราอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ หรือว่าจะ combo ยังไงเนี่ย มันได้หมดเลยนะครับ แล้วแต่ สถานการณ์ว่าเราจะเลือกใช้ combo รูปแบบไหนนะครับ แต่แบบไหนแรงสุดเนี่ยไม่รู้นะฮะน่าจะ3 2 1ป่าวะ3 2 1 2 1 3 1 2 1 2อะไรประมาณนี้มั้ง โดดไปนี่ไงโดดไปโดดมาตีได้เอ้ยเรียบร้อยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวอะไรวะ <laughs> งงชิบหายเลย ดูดิเห็นไหม แต่ที่รู้ๆก็คือ combo มาแรงมากนะครับ ต้นเกมก็คือไม่ต้องมีของอะไรเนี่ย เจอคน combo เป็นๆเนี่ยนะครับ โดนทุก damage เนี่ย ชุดเดียวหายนะ ออกขวดมานะครับ ก็ตัวนี้สามารถออกคาถาฟ้าได้นะครับ skill 1เนี่ยจะสามารถได้ได้3ทีนะครับ ปกติ2ที skill 2ก็จะสามารถกระโดดต้นไม้ได้นะครับ ถ้ามีคาถาฟ้า skill 3ก็คือทุบหินนะครับ ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ulti ก็ ขี่เมฆ skill ลิงทุกคนน่าจะแบบน่าจะรู้นะไม่น่าจะ get ขนาดผมไม่เคยเล่นผมยังรู้ skill มันเลย เพราะว่าคนเล่นบ่อยนะครับ ตั้งอันดับ5ตียังไงครับ skill 3ไป ตี skill 1เรียบร้อยครับ เจอได้ไป2ทีคว่ำโอ้โหอิโรเนียโคตร slow อวตารเด็กเรียนด้วยเหรอ rune regen สวยงามโอ้ยโซฟาร์มอยู่ครับเวล2เอง โอ้โห ส้มหล่นหรือเปล่าครับจังหวะนี้ ส้มไหมจ้าส้ม ส้มไหม เรียบร้อยครับ skill 3ไป ไดโดด <laughs> เรียบร้อยครับ คว่ำครับผม โซไม่หนี หนีก็รอดยาก หนีลิงอ่ะ เอาเราบอกไปยังว่าส่ง replay ที่ไหน <laughs> ส่ง replay ที่รูปโปรไฟล์เพจ Facebook นี่ครับผม เพจนี้นะฮะลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมโปรโมทแค่นี้พอ
ศัตรูหายไป
ตอนนี้ก็เวล6แล้วนะครับ ulti เนี่ยก็เมื่อไม่ได้รับความเสียหายในช่วง5วินาทีเนี่ยมันก็จะขี่เมฆนะครับผม อันนี้เป็นขี่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ขี่ตัวหนังสือ ไปบน ไปบนว่ะ มา อุ้ย ดูดิ โคตรแรงครับ ยังไงอิโรเนียไม่รอดนะครับผม คือมันไม่มี item อะไรเลยนะ มันมีแค่เลเวลอะคือมันสามารถโซโล่อิโรเนียได้แล้วนะครับผม อิโรเนียก็มีของ stack นะ มีpower supply นะครับ ก็ถือว่ามีเป็นของ stack นะ ก็ยังตายเลยครับ นิ่มๆ ก็ดูเองนะครับว่ามันเลือก combo แบบไหนนะครับ เดี๋ยวเปิดเลเวลให้ เน้น2เป็นหลัก เน้น skill 2นะครับ ก็คือเน้นกระโดด นี่ฮะ skill 3โดดหิน โดดป้อม ยังไงได้ออกมาเรียบร้อย เสร็จไพโล แล้ว warp กลับบ้านเลยครับปึ๊บ ออกมาเป็นโกลมาเชอร์นะฮะ ฮีโร่ฝั่งลิงก็มีแซมผ้านะครับไพโลแพนด้าแล้วก็ไนฮาว ฝั่งตรงข้ามนะครับ มีแทมเพสเลวานอร์บุสแวกนะครับอิโรเนีย แล้วก็โซ ยังไงกดเฮดแต่วันเลยว่ะดูดิ กดเฮดตั้งแต่เวล4แล้ว rune วินวอล์กด้วยครับ ได้ของดีครับอิโรเนียเลือด600เองนะครับ นิ่มๆนิ่มๆนิ่มๆโอ้ยเจอแข็งสวน ยังไงฮะสาไปโดดกลับมาเรียบร้อย ดูจาก combo นี้ไอ้นี่เล่นเป็นนะครับ โดดกลับมาให้โดน skill 3ได้นะฮะ ถือว่า step มันได้นะ เล่นเชี่ยวชาญ อย่างฮีโร่ step นะ พวกแบบว่าแพนด้านะครับ หรือว่าดังเก้นเนี่ย ผมหัดเล่นนะ ไม่เกิน3ตาคือผม master อ่ะแต่ลิงเนี่ยเล่น5ตาแล้วก็ยังไม่เป็นเหมือนเดิม <laughs> ตีไปก่อนนะครับ skill หนึ่งไปยังไงโดดเข้ามาโดนหินสวย 6-0 ไปแล้ว ต้องเล่นสักประมาณ100 ตานะครับถึงจะแบบ master การเล่นลิง
ศัตรูหายไป
<laughs> ศูนย์นะครับบอกศูนย์มาอิโรเนียโผล่แล้วครับ อันแน่ อันแน่ยังไงอิโรเนียเดินมาครับ เจอแข็งสวนนะครับวิ่งหนีไปไหนจ๊ะนี่โดดไป skill 3มาอือเลยหินไม่โดนนะครับแต่ว่ายังได้ kill อยู่ ไม่มีของ damage อะไรเลยนะ skill แรงมาก skill หนึ่งเนี่ยที่มันแรงเนี่ยเพราะว่าถ้า damage เราแรงด้วยเนี่ย skill หนึ่งมันก็แรงนะครับมันเอารองเท้าโกลมาเชอร์มา ได้ damage 24ไงมันก็เลยแบบเจ็บๆลิงก็น่าจะเป็นรองเท้าโกดแหละถูกแล้วเพราะว่า skill หนึ่งเนี่ย มันได้ damage จาก damage ของเราด้วยนะครับผม เอาไอ้ครับโซ เจอหรือไม่เอาแล้วครับมีวอร์ดด้วยครับผมวาด ถ้าเป็นมาทางยุโรปเรียกวอร์ด <laughs> ถ้าเอเชียหน่อยเรียกวาด <laughs> แล้วแต่นะครับเอาเป็นว่าเรารู้กันแล้วกันนะครับว่าวอร์ดหรือวาดเนี่ยคืออะไรนะครับผม จึ๊กสวยอ่ะ skill หนึ่งเก็บไปได้ แต่ว่าคนอ่านว่าวอร์ดนะวอร์ดแบบคล้ายๆดาบอะดาบแต่ก่อนเขาเรียกกัน สวอต <laughs> เดี๋ยวนี้อ่านว่าซอส Sword Art Online ประมาณนี้ ซอสเรียกว่าซอส W แต่แบบออกซอโซ่ไงงงไหมเอ้ยอย่าไปงง นะอุ้ยโอ้โหเจอเลวานอร์สตันนะผมโดด ไดโดดสวย มาถอยมาก่อน ยังไงไพโลสตันไป skill หนึ่งเฮ้ยนิดเดียว มานาหมดก่อนนะครับผม เจอบูทแวกไล่ยิงอยู่ครับ นายฮาวมาช่วยแล้วนายฮาวมอกตีตีโดด ไอพวกโดดที่หลังเนี่ยครบไม่ได้นะครับผม จึ๊ก <laughs> เฮ้ยยังคลิปที่ตายฟ้าเหลือเจ็ดโอ้โหสุดยอดรอดไปได้ นะ บวกลิงบอกบวกครับเอาเห็ดแตกแล้วครับผมเจอโซโดดไปคอมโบเป็นไง แล้วชาร์จใส่หน้าหลบได้ครับถอยมาก่อนแทมเพสดูดจวบแล้วมวบสดนะครับแพนด้าโดนดูดหันกลับมาตีแทมเพสก่อนนะครับได้ไปโดดสวยแพนด้าได้คิว ปกติลิงไม่ค่อยเล่นคู่กับแพนด้านะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกายภาพทั้งคู่ เดี๋ยวพวกจะออกเขียวเข้า เจอโจทย์เก่าค่ะอิโรเนีย อิโรเนียมี double ulti ลิงโดดมาอุ้ยโคตรแรง แรงแท้วะ
ว่าเข้าไป
อ๋อ damage มันเริ่มมานะครับ เพราะว่ามันจะออกน่าจะ wind walk ไอ้ดาบอันนี้ก็ได้18 damage นะครับ แล้วก็อันนี้ได้อีก10 damage ตัวคินก็มี damage ติดหมดเลย ตอนนี้ก็ 10-0 มาแล้วครับผม เห็นหลายคนถามว่าพี่ทำไมพี่กู้บ้านได้เยอะจัง พี่กู้ยังไง พี่เป็นฟรีแลนซ์ไม่ใช่หรอ เดี๋ยว คลิปว่าวันหลังแล้วกัน เดี๋ยวผมสอนนะครับว่าอาชีพฟรีแลนซ์นะครับ หรือว่ายูทูบเบอร์เนี่ย เราอยากกู้บ้านหรือกู้รถเนี่ยทำไงให้มันผ่าน ทำไงให้ผ่านง่ายๆ เดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคแล้วกันนะครับ ว่าใครอยากมีหนี้สินเนี่ยถามเดี๋ยวบอก <laughs> เดี๋ยวบอกว่าเอ้ยขั้นตอนเป็นไงบ้าง เราต้องทำอะไรไง เราต้องมีอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวทำคลิปสอนนะครับสำหรับใครที่เป็นวัยทำงานนะฮะ หรือว่ากำลังจะเรียนจบใหม่ๆอะไรเงี้ย เดี๋ยวบอกว่ากู้ไงให้ผ่านนะครับ ใครเป็นพนักงานเงินเดือนมันกู้ไม่ยากหรอก ถ้าอาชีพอิสระกู้ยากครับผม 11 ไปแล้ว แพนด้างัดมาสตันเรียบร้อย เก็บบูแบตไปได้ ยังไงวิ่งตามแทมเพสอยู่ อันนี้ ไพโล โดด ปล่อย <laughs> นึกว่าปล่อยเพื่อนคิวมาโถ skill 3 ล้านไปได้ครับผม แต่ว่า combo ไม่ดีอาจจะขัดจังหวะเพื่อนได้เหมือนกันนะ อย่างเช่นแพนด้าจะงัดเงิดมาไพโลตันเนี่ย โดดมั่วซั่วเนี่ย เพื่อนขัด combo เพื่อนได้นะ เรวนอร์ปา skill โดนไนท์ฮาวด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ลง ชิ้นแรกครับ ออกมาเป็นวินวอล์ก ตอนนี้ก็อีก2ตัวอิ่มนะครับ คือของนำก็คือแบบว่า combo แบบหายอ่ะ <laughs> ถ้าปล่อยให้มันเลนกลางแล้วถ้ากลางเราตายเยอะๆเนี่ย คือแบบพาทีมแพ้ได้นะ โดดถอยมาก่อนนะครับ แล้ว skill มัน cooldown แป๊บเดียวเองนะครับ อันนี้มี rune เนี่ย rune ลด cooldown เหลือ4วิ มาอ้อมยืนอยู่ข้างหลังครับผม ยังไง รอแบบรอส้มอะ <laughs> รอส้มหล่นนะ
โจมตี
ใครจะจ้าเอแจ็คพอตเดินมาไหมนะครับผม รอดูเพื่อนอยู่อันนี้ มาแล้ววินวอล์กไปเจอแล้วครับส้มส้มส้มโอ้โหในฮาวได้คิว นะแต่ก็ไม่ได้ส้มเท่าไหร่เลือดเหลือเต็มหลอด ยืนรอจังหวะฮะ โดดไม่ได้เลยวะแทมเพสได้สักตัวไหมวอล์กไปครับผมเคาะ โดดไหม โดดเลย โดด <laughs> ใจเย็นจริงว่ะมันก็ไม่โดดนะเมื่อกี้โดดได้มันก็ไม่โดด มันก็เดินตามเรื่อยๆ หรือมันรู้แน่ว่าหนีไม่รอดนั่นแน่ อีกตัวเดียวอิมนะครับผม นี่มีนอน โฮต้าเป็นเท่ว่ะ นี่พญาวานรปะเนี่ย <laughs> พญาวานรนี่เป็นข่าววะเนี่ยฮะลิงตัวนี้ปะเนี่ย <laughs> โอ้ย หวานเยอะมากนี่ครับผม เต็มป่าล่างเลยนะครับ อันนี้ได้รูนวินวอล์กอยู่แล้วก็เดินดักรอข้างหลัง จะเอนะครับเจอบูทแวกเอาไม่เอาเอาไม่เอาอุ้ยคอมโบไปอุ้ยบูทแวกโดนหนีได้วินวอล์กนะครับวิ่งตามแล้วจึ๊กสวย นิ่มๆเอาเหรอเลมานอเลมานอเอาเหรอเลมานอเอาเหรอโดดกลับโดดอีกทีโอ้โห อิ่มไปแล้วครับตอนนี้ 16-0
Did I just walk in a circle?
แต่ว่าตัวแก้ทางลิงก็เยอะนะ เวลาเจอลิงเนี่ยผมจะเล่นนะรักหน้านะสมมุติว่าถ้าเราแบบอยากแก้ทางมันจริงๆนะ ปล่อยไปมุมกัดหน้าตีเนินเนี่ยลิงทำอะไรเราไม่ได้เลย ตีถอยตีถอยนะครับ
Follow the order of operations.
มาออกมาเป็นเกนจูโร่ อันแน่ตรงนี้มี วานฟ้านี่ครับผม เดินเข้าไป ฝ่ายตรงข้ามเห็นนะ
Commanders will be pleased with my results.
มาออมหลังครับเอาไงดีเอาใครดี <laughs> เอาใครดีเอาโซแล้วกันเอาโซแล้วกัน เอาเจอโซตันสวนนะครับโดด ตีโดดเอาชาร์จอะไรชาร์จอะไรเฮ้ยแตกว่ะเฮ้ยอุ้ยแทมเพสอิโรเนียสตันบูรักยิงโอ้โหตายครับผม โอ้โหเอายังไงแพนด้าแพนด้าแพนด้า ไม่รอดนะครับตายจนได้ นะฮะเจอแทมเพส ตันไออิโรเนียแข็งอีกไปปา skill โดนครับลงไปตีอู้หูบูแรกยิง แต่ว่าเสร็จอิโรเนียครับ เฮ้ยตานี้มีตัวนี้ด้วยเหรอวะเนี่ยมีไอ้แซมผ้าเดี๋ยวเอาจริง เอาจริงเลยเพิ่งเห็นหน้ามันเนี่ย <laughs> ไม่อยู่ไหนมาวะไม่เคยเห็นแม้แต่เงาหรือแม้แต่ skill มึงเลย หวาดหน้าป้อม วาดเรียกอะไรวานวานวาดกับวานวอด ส่วนมากคนจะเรียกว่าหวานนะ หวานฟ้าหวานส้มพิมพ์คนพิมพ์ส่วนมากคนจะพิมพ์ว่าหวาน หวานหวาดอะไรเงี้ยช่างแม่งเหอะนะเลิกเถียงเรื่องวอดกับหวาดเลยนะครับผมเอาเป็นว่าเรารู้กันละกันว่ามันคือสิ่งเนี้ย <laughs> ภาษาอังกฤษมันดิ้นได้ไง
Did I just walk in a circle?
แล้วแต่สำเนียงนั่นเนี่ย double สวยงามเอาเห็ดแตกครับ โอ้โหนิ่มๆ หายโคตรไว
เข้าไปหรือคิดว่าอู้เป็นตู้
สายในเกมของลิงเนี่ยมันเป็นสาย ganker นะมันคือตัว gank นะ แต่ก็คง carry ได้นะครับ carry ได้โซโล่ได้ เอาแล้วครับผมมีการโหวตยอมแพ้นะครับจากฝั่งตรงข้าม
Is the next step.
กดนะครับโซบอกกดโซบอกไม่ไหวแล้ว คอนอีกแว ไม่ได้ฟาร์มเลย <laughs> ไม่ได้ฟาร์มครับเจอป่วนป่าเอาเฮ้ยเพื่อนใส่กันแล้วเพื่อนใส่กันแล้วยูเนียยังไงจังหวะนี้ skill ไปสวยโอ้โหในฮาวแตกไปก่อน โอ้โหลิง double เลยอีก1 นาทีนะครับเสียดายไม่ได้ใช้ ตอนนี้ก็เวล16เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เหาะเหินนะครับเมฆก็คือความเร็วเคลื่อนที่30และอัตราการฟื้นฟูมานา10
ระวัง
ยกเลิกเมื่อได้รับความเสียหายรวมถึงทำให้ skill ติด cooldown นะครับผม
ระวัง
แต่ก่อนเห็นใครบอกแว่วๆว่า ulti มันลด cooldown ได้เหรอ แค่ความเร็วเคลื่อนที่ครับกับฟื้นฟูมานา มันเขียนไว้แค่นี้นะมันเขียนไว้แค่นี้บางทีมันก็เขียนไม่ครบ บางตัวใช้คาถาฟ้าได้อย่างเช่น เซอร์เบลซิงตันนะครับซึ่งเพิ่มระยะตีไกลมันจะไม่เขียนบอกเลยนะครับว่าเพิ่มระยะอะไรเงี้ย โดดกลับมาโดนหินนะครับโดดไปโดดมาอุ้ย กด double ไปครับเจอแทมเพสซัน combo สวนโอ้โหเจอเขียวเรียบร้อยเลย เจอเขียวไปทำอะไรไม่ได้ครับ เพราะว่ากายภาพ ทุก skill นะครับ skill 3ก็มีเวท นิดหน่อยใช่ไหมเวทมนต์160หน่วยนะฮะ 1-2กายภาพ skill 3มีเวทเล็กน้อย แต่แบบ มันอาจจะใช้ยาก โอ้โหหายเลยครับ นิ่มๆไม่ต้องเต็ม combo
หรือคิดว่าอู้เป็นตู้เอ็นป้อมดีเจียง
ถ้ามีกระทาฟ้านี่มันก็จะปวดแล้วก็จะผิวกว่านี้อีกระดับหนึ่งเลยอะ
My quadratics will be hurting after this.
ตอน นี้ 20 ตัวไปแล้ว
Your limbs will be subtracted.
ไอ้นี่ไม่อยู่ในเฟรมจริงนะ <laughs> สัมภาษณ์เนี่ย สมมุติว่าถ้าดูคนเล่นลิงหรือว่าเล่นลิงแบบโฟกัสแต่ลิงนะ จะไม่เห็นหน้าไอ้นี่เลยจริงๆ นี่เห็นหน้าเพราะว่าเราเลื่อนหน้าจอไปเจอมันนะเนี่ย สมมุติว่าถ้าเราเล่นลิงเนี่ย เราจะไม่เจอหน้าไอ้นั่นเลย เราก็จะโฟกัสแต่หน้าจอเราถูกไหม <laughs> สวย 21 ไปแล้ว
เฮ้ยดีมากเด็กๆที่ทำให้ถูกใจอ้วมากดีเจียงเที่ยงเลี้ยว
นี่เจอแล้วครับสวนกันแล้วอันนี้ว่าไงแซมพร่า แซมพร่าเป็นฮีโร่ที่คนเล่นน้อยที่สุดนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ได้ปล่อยให้เล่นฟรีนะ เล่นได้เฉพาะคนที่ซื้อฮีโร่เท่านั้นนะครับสำหรับแซมพร่าเพราะว่ามันเป็นตัวใหม่ล่าสุด <laughs> ล่าสุดของที่มีมานะครับ ล่าสุดก็2ปีได้แล้วมั้งปี2ปีได้ละ ล่าสุดในที่นี้ก็คือเพิ่งปล่อยเอ้ยคือตัวล่าสุดที่ออกไข่มา ไม่ได้ล่าสุดที่มึงมีมา เอามาเป็นตัวทองนะครับผม ไปลุยต่อ มีตัวทองแล้วก็ชิวๆเพื่อนบวกกันแล้วฮะ โอ้ยเรียบร้อยครับ แซมผ้ากู แตกไปแล้ว
Be subtracted.
จุดจุดจุด จุดจุดจุดอะไร กดรูนวินวอล์กครับผม แต่เพื่อนมีการบอกว่าให้เอาของก่อนนะครับ จากนายห่าว ตอนนี้ฝ่ายลิงกายภาพเยอะเหมือนกันนะ นายห่าวแพนด้าลิงครับ ออกเขียวมาถือว่าคุ้มเลย อิโรเนียเอาเขียวนี่ถือว่าแจ๋วเลยนะ เอาเลยนะครับ ลิงบอกเอาเลย เพราะว่ากดเขียวยัง skill ได้ไง นี่แทมเพสยังออกเขียวเลยครับผม แต่ไม่รู้ได้กดเปล่า ไม่รู้ได้กดเปล่า กดทัน ยังไงโดดใส่บุญแบกไปก่อนครับ กดตัวทอง มีเขียวเหรอ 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 เรียบร้อย แตก
อ้าววัดเข้าไป คิดว่า
โอ้โห ฟาร์มคีปแทมเพสนี่รวยเหมือนกันนะ ได้หลายตังค์เหมือนกันนะ ตัวละ42 35 โกอะไรเงี้ย ได้เท่าๆกับคีปเลนเลยอะ <laughs> ชุดหนึ่งนี่คือรวย โอ้โห เรียบร้อยครับผม เฮ้ย เกือบตายนะฮาว ไอ้นี่ไม่มาอองจริงว่ะ โอ้โห ฟาร์มลูกลืมจริง คิวเท่าไหร่เนี่ยสัมภา <laughs> คิว เอ้ยยัดแค่คิว7ว่ะ เฮ้ย มันไปคิว7ตอนไหนวะ ผมงงมากเลย <laughs> มันไปคิวกับใครกันตอนไหนวะ หรือว่าต้นเกมที่เลนหรออะไรอย่างเงี้ยหรอ จังหวะออไฟไม่เจอหน้ามันเลยอะ บนไม่มีหวาดนะครับ ลิงบอกให้ไปบนกันสวย แต่ไงโซล็อกมาแล้วเจอหมอกแพนด้ายกมาซันแทมเฮดกดเขียวถอยมาก่อน จังหวะนี้ดูดส่วนไหม แซมผ้ามาขังให้เรียบร้อย บุสแวกแตก ตายหมดครับผม แพนด้างัดมาเอ้ยโอ้โหเจอเตะ2ดูดครับ ดูดดูดดูดอีโรเนียทีเดียว ไม่รอด
ป้อมลีเจียง
ปอมให้แตกไป
เลี่ยงเลี้ยว
ตอนนี้22ตัวไปแล้วครับผม ลงไหม
ไปเจียงเรา
โอ้แพนด้าของหนูชิ้นแรกวะ โอ้ยมี double ด้วยโอ้โห double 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 ตัวทองไปครับว่าไงเรมานอโดดโดดโดดจึ๊ก เรียบร้อยลิงได้อยู่ครับผม skill 2มี double ไม่เห็นค่อยแรงวะหรือว่าแรงที่ skill 1เหรออ๋อแรงที่ skill 1แรงที่ skill 1ครับจึ๊กแรงที่ skill ได้สวย25ไปแล้ว โดด
คิดว่าโอ้เป็นตู้ ATM
คอนแล้วครับ25 kill นะครับตาย1ตัว ก็ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผม MVP ก็ลิงได้ครับ3โหวตไอ้นี่ได้ <laughs> ได้ขึ้นโหวตนะครับด้วยเหรอนะฮะก็ไปแล้วบ๊ายบาย